ความไม่เที่ยงและการยอมรับการเปลี่ยนแปลง ยินดีต้อนรับครับครับกับฟังแล้ว Get Here and Get It วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเดินทางไปด้วยกันในหัวข้อที่อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกไม่สบายใจ แต่กลับเป็นประตูสู่ความเข้าใจและความสงบที่แท้จริง นั่นคือ ความไม่เที่ยงและการยอมรับการเปลี่ยนแปลงครับ เมื่อชีวิตไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ คุณเคยรู้สึกเหมือนกำลังยึดเกาะสิ่งของที่กำลังไหลหลุดมือไปหรือไม่ครับ เมื่อความสัมพันธ์ที่เคยอบอุ่น เริ่มเปลี่ยนไป เมื่องานที่เคยรักเริ่มไม่ใช่แล้ว หรือเมื่อร่างกายเริ่มไม่แข็งแรงเหมือนเดิม เราจึงพบว่าตัวเองกำลังต่อสู้กับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สุดในชีวิต นั่นคือการเปลี่ยนแปลงครับ การต่อสู้นี้เหมือนกับการพยายามหยุดคลื่นลมในทะเล หรือกั้นใบไม้ไม่ให้ร่วงโรย เราใช้พลังงานมากมายเพื่อควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วพบว่าตัวเองเหนื่อยล้า ผิดหวัง และรู้สึกเหมือนล้มเหลว แต่จะเป็นอย่างไรครับ หากเราเลิกต่อสู้ และเริ่มเรียนรู้ที่จะเต้นไปกับจังหวะของการเปลี่ยนแปลง จะเป็นอย่างไรหากเราค้นพบว่าความไม่เที่ยงไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต ความไม่เที่ยงคืออะไรและไม่ใช่อะไร ความไม่เที่ยงไม่ใช่การสิ้นหวัง หรือความสูญเปล่า ไม่ใช่ข้ออ้างให้เราไม่ลงทุนอารมณ์กับสิ่งใดในชีวิต แต่ความไม่เที่ยงคือธรรมชาติแท้จริงของทุกๆ สิ่งในจักรวาล คือการเข้าใจว่าทุกช่วงเวลา ทุกความรู้สึก ทุกสถานการณ์ล้วนมีจุดเริ่มต้นและจุดสมครับ เหมือนกับดอกไม้ที่บานแล้วก็จะร่วงโรย หรือฤดูกาลที่เปลี่ยนผ่านไปอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ได้หมายความว่าดอกไม้หรือฤดูกาลนั้นไร้ค่า แต่กลับทำให้เรารู้สึกซึ้งกับความงดงามของมันยิ่งขึ้น เมื่อเรารับรู้ว่าโกรธไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนใจร้าย เพราะความโกรธก็จะผ่านไป เมื่อเราเข้าใจว่าความเศร้าไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลว เพราะความเศร้าก็มีวันสิ้นสุด เราจึงเริ่มเห็นว่าความไม่เที่ยงไม่ใช่ปัญหา แต่คือความจริงที่ทำให้เราเป็นอิสระ ลองนึกถึงเด็กคนหนึ่งที่กำลังสร้างปราสาททราย เขารู้ดีว่าคลื่นจะซัดมันไปในที่สุด แต่เขาก็ยังคงสร้างด้วยความสุข ไม่ใช่เพราะเขาไม่สนใจผลลัพธ์ครับ แต่เพราะเขาเข้าใจว่าความสุขอยู่ที่การสร้าง ไม่ใช่การยึดติด พลังแห่งการยอมรับ เมื่อเราเริ่มยอมรับความไม่เที่ยง สิ่งมหัศจรรย์เริ่มเกิดขึ้น ความวิตกกังวลเริ่มลดลง เพราะเราไม่ต้องพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อีกต่อไป ความกลัวการสูญเสียเริ่มผ่อนคลาย เพราะเรารู้ว่าการมาและไปเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิต นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า acceptance หรือการยอมรับ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราจะนิ่งเฉยหรือไม่พยายาม แต่หมายถึงเราหยุดต่อสู้กับสิ่งที่เป็นจริงอยู่แล้ว เราเริ่มใช้พลังงานไปกับสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้ แทนที่จะเสียพลังงานไปกับสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เหมือนกับคนที่เรียนรู้ว่าจะลอยน้ำ แทนที่จะดิ้นรนต่อสู้กับน้ำ เมื่อเราเลิกดิ้นรน เราก็จะพบว่าน้ำช่วยพยุงเราได้ เมื่อเราเลิกต่อสู้กับความไม่เที่ยง เราก็จะพบว่ามันช่วยให้เราเป็นอิสระ การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลต่อทุกมิติของชีวิต เมื่อเราไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เราก็กล้าที่จะรักมากขึ้น กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ เพราะเรารู้ว่าแม้สิ่งดีๆจะจบไป แต่สิ่งไม่ดีก็จะผ่านไปเช่นกัน สัญญาณบ่งชี้ว่าคุณกำลังเดินบนเส้นทางแห่งการยอมรับ เมื่อเราเริ่มเดินบนเส้นทางแห่งการยอมรับจะมีสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ที่บอกเราว่า เรากำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณอาจจะสังเกตเห็นว่าตัวเองเริ่มรู้สึกสงบขึ้นเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เพราะคุณไม่รู้สึกอะไร แต่เพราะคุณรู้ว่าความรู้สึกทุกอย่างจะผ่านไป หรืออาจจะพบว่าตัวเองเริ่มชื่นชมช่วงเวลาปัจจุบันมากขึ้น เพราะรู้ว่าไม่มีช่วงเวลาไหนที่จะกลับมาเหมือนเดิมอีกต่อไป บางครั้งคุณอาจประหลาดใจที่พบว่าตัวเองไม่ยึดติดกับแผนการเก่า เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป แต่กลับปรับตัวได้ยืดหยุ่น ไม่โกรธหรือผิดหวังเหมือนเดิม หรืออาจจะเริ่มเห็นความงดงามในการลาจาก ไม่ว่าจะเป็นการลาจากคนสถานที่หรือช่วงเวลา สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณอาจพบว่าตัวเองหยุดพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจหรือชอบคุณ เพราะรู้ว่าความรู้สึกของคนอื่นก็เปลี่ยนไปได้ ใจเราเริ่มเบาขึ้นเมื่อรู้ว่าไม่ต้องเป็นคนเดิมตลอดไป เรามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงและเติบโต และสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณเริ่มเห็นว่าทุกปัญหามีวันสิ้นสุด และทุกความสุขก็มีความหมายแม้จะไม่นาน ทุกอย่างในชีวิตเริ่มมีความหมายในตัวเอง ไม่จำเป็นต้องกินเวลานานจึงจะมีค่า วิธีฝึกฝนการยอมรับในชีวิตประจำวัน การฝึกฝนการยอมรับความไม่เที่ยงไม่ได้ซับซ้อนเหมือนที่เราคิด มันเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ลองเริ่มต้นจากการฝึกสังเกตอย่างมีสติ เริ่มต้นจากการสังเกตลมหายใจของตัวเอง รับรู้ว่าลมหายใจเข้า แล้วก็ออก ไม่มีลมหายใจในที่เหมือนกันทุกประการ เมื่อเราชินกับการสังเกตลมหายใจแล้วลองขยายการสังเกตนี้ไปยังความรู้สึก ความคิด และเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิต ดูมันเกิดขึ้น อยู่ และหายไป เหมือนคลื่นที่เกิดขึ้นแล้วสลายไป สิ่งที่ช่วยได้มากเลยครับ คือการเปลี่ยนคำพูดภายในของเรา แทนที่จะคิดว่าทำไมมันต้องเปลี่ยน ลองเปลี่ยนเป็น การเปลี่ยนแปลงนี้จะพาฉันไปสู่อะไร แทนที่จะถามว่าทำไมมันต้องจบ ลองถามว่าฉันจะเก็บความทรงจำดีๆ นี้ไว้ในใจอย่างไร การเปลี่ยนคำถามเล็กๆ นี้ช่วยให้เราเปลี่ยนจากคนที่ต่อสู้กับความจริง เป็นคนที่เรียนรู้จากความจริง ทุกวันเย็นก่อนนอน ลองทำพิธีกรรมเล็กๆ ของการปล่อยวาง นึกถึงสิ่งที่ผ่านไปในวันนั้น ทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดี แล้วปล่อยมันไป บอกกับตัวเองว่าวันนี้ผ่านไปแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกบทเรียน อย่าถือติดอะไรไปนอนครับ เพราะการนอนคือการตายไปแล้วเกิดใหม่ในแต่ละคืน และสิ่งที่สำคัญมากคือการเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง เมื่อสิ่งดีๆเกิดขึ้น ลองเตือนตัวเองเบาๆว่านี่คือของขวัญที่ฉันได้รับในวันนี้ แทนที่จะคิดว่ามันต้องอยู่แบบนี้ตลอดไป เมื่อสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ลองบอกตัวเองว่านี่ก็จะผ่านไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า การฝึกนี้ช่วยให้เราไม่ติดอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนานเกินไป บางทีสิ่งที่ขัดขวางเราจากการยอมรับความไม่เที่ยง คือความเชื่อที่เราใช้มองโลก เราอาจเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งไม่ดี หรือเชื่อว่าความมั่นคงหมายถึงการไม่เปลี่ยนแปลง แต่จะเป็นอย่างไรครับ หากเราเริ่มมองว่าการเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีสีสัน ว่าความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การยึดติดกับสิ่งภายนอก แต่อยู่ที่ความเข้าใจและการยอมรับภายใน ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูครับ ถ้าคุณรู้ว่าทุกสิ่งจะเปลี่ยนไป คุณจะใช้ชีวิตอย่างไร คุณจะรักอย่างไร คุณจะฝันอย่างไร คุณจะโกรธอย่างไร คุณจะเศร้าอย่างไร เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองเราจะพบว่าความไม่เที่ยงไม่ใช่ข้อจำกัด แต่คือความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ ความไม่เที่ยงคือครูที่ยิ่งใหญ่ครับ ท้ายที่สุดแล้ว ความไม่เที่ยงสอนให้เราเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเก็บกักสิ่งต่างๆ ไว้ แต่อยู่ที่การเปิดใจรับและปล่อยวางได้ในเวลาที่เหมาะสม มันสอนให้เรารู้ว่าเราสามารถรักได้เต็มที่โดยไม่ต้องกลัวการสูญเสีย สามารถลงทุนอารมณ์ได้โดยไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะเรารู้ว่าแก่นแท้ของเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยสิ่งภายนอก การยอมรับความไม่เที่ยงไม่ใช่การยอมแพ้ต่อชีวิต แต่คือการเข้าใจชีวิตในระดับที่ลึกซึ้ง คือการรู้ว่าเราคือผู้ชม ผู้เดินทางและผู้เรียนรู้ในเวลาเดียวกัน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ หวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ และช่วยให้คุณมองการเปลี่ยนแปลงได้ในมุมใหม่ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้สร้างแรงบันดาลใจหรือเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องฟังแล้ว Get Here and Get It เพื่อรับเนื้อหาที่จะช่วยพัฒนาจิตใจ และคุณภาพชีวิตของคุณอย่างต่อเนื่องนะครับจำไว้ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณคือโอกาสที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่เกี่ยวกับตัวเอง และทุกช่วงเวลาที่คุณใช้เพื่อเข้าใจตัวเองมากขึ้น คือของขวัญที่คุณมอบให้กับตัวเองและโลกใบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปนะครับ